สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วครับผมมื้อนี้พบกับผมอาร์ม วิธมนต์ครับผม มื้อนี้สิพาไปใส่ด่างหลังบ้านครับผมมันวานบ่ได้ เราปลามันหนาเต็มเลยครับ แล้วที่นี่เหี่ยก็หลายวะเนี่ย
เหี้ยก็หลายวะเนี่ย
โตบอลนุชครับ หลายหลายครับ เดี๋ยวมื้อนี้ใส่ด่างครับเอาปลานิลครับผมโอเคครับติดตามมาเลยครับพี่น้อง ครับผม ลืมไร ลืมไอ้ไรด่างครับ ไรมองไรมอง พอดีไอ้ใส่รอบที่แล้วครับลืมไรไว้รอให้มันแห้งมันจังปลดง่ายซะนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาไล่ ด่างจังน้อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยลงไปใส่กัน แต่ก็เบิ้งครับเบิ้งสภาพสร้างครับโอ้วานบ่ได้เลยพี่น้อง นี่แต่หญ้าเฮ็ดจังได๋เอาออกได้ยังว่าคัน นี่ครับ มาใส่เลย มันใส่ได้บ่เนี่ยพี่น้อง ผมก็บ่เคยบ่ค่อย ใส่เคยใส่ด่างมันเลย จักขอไหลยังไงบุ เออ ม่วนอุ้มลุ่ม เอ้า บ่ได้ไหลไก่งวงเขาคอกเดียว โอ้ ว่าแล้ววะ ซึมซึมซึมได้วะ เย็น เย็น ไหลไก่งวงเขาคอกไป ครับ <laughs> ได้เลย วนทั้งหลังคามันนะ เออเดี๋ยวขึ้นไปไล่ดอก ครับถึงวินาทีสำคัญแล้วครับผม ต่อไปที่เป็นการไล่ได้ป่ะนะครับ ป่าในสั่งพี่น้อง ยอดผักบุ้งเอาบ่พี่น้องเอ้ยยอดผักบุ้งงามๆเลย ว้าวได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่ หมอปลาล่าพอได้ยังไงเนาะ มืดป่ะ วู้มืดจังวะ เนี่ยปลานิดตัวน้อยเด้อ ตัวใหญ่ไปไหนไปแล้ว ว่าเมื่อเราไม่ได้มาหยามแค่วะ
โชว์ดู โชว์โชว์บึกน้อยด้วย อืม หมดแล้วมั้ยเนาะ โชว์
ปลาบึกพี่น้อง เนี่ยปลาหมึกปลาบึกอยู่ประมาณ เอามาปล่อยได้ ประมาณสามเดือนครับเนี่ย นี่แหละสามเดือนโอ้ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง มันติดด่างไปแล้วอยู่ประมาณแบบ ตัววะสามตัวซื้อมาสี่ตัว ได้แล้วพี่น้อง หนึ่งตัวใหญ่ แล้วก็ปลานิลน้อยอีกสองตัวครับพี่น้อง กู้ด่างนะครับ บกกล้าใส่คำคืนย่านป่ามันเน่า โอเคครับผม